สวัสดีครับผมบางออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ และที่อยู่ตรงหน้าผมในวันนี้ตอนนี้ก็คือ Canon EOS R10 ตัวนี้นั่นเอง อ่าก็เปิดตัวกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งจะเปิดราคาไปเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีพร้อมจำหน่ายที่หน้าร้าน BIG Camera ทุกสาขาแล้วนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามไปจับไปจองกันได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็คงจะเคยแบบเห็นสเปคผ่านตากันมาบ้างแล้วใน spec sheet ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าสิบปากว่าเนาะก็คงไม่เท่าตาเห็นและมากกว่าสิบตาเห็นนะครับ วันนี้เราจะมาใช้มือคลำกันนะครับว่าเจ้าตัวกล้อง Canon EOS R10 ตัวนี้เป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมมา unbox แกะกล่องแล้วก็ preview ความรู้สึกปุ่ม control ต่างๆในการจับถือว่าเป็นยังไงให้ฟังกันนะครับ เปิดมาในกล่องเลยนะครับ ก็จะมีถาดเป็น accessory แบบนี้ของ Canon เอ่อสไตล์กล่องแบบนี้บอกตรงเลยเหมือนแบบกล้องโปรที่เขาแบบกล้องรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับที่ Canon ทำมาแบบนี้อ่าก็มาหน้าแรกเป็น image dot canon นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบตรงนี้เป็นคลาวด์ของ Canon นะ รุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆ รุ่นหลังๆที่แบบ Canon เปิดตัวมาก็คือสามารถถ่ายและอัพขึ้นคลาวด์ได้นะครับ ก็ลองไปดูศึกษาวิธีการใช้งานดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นใบรับประกันนะครับของ Canon ประกันศูนย์มั่นใจในเรื่องของการรับประกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ คู่มือ นะครับ ตัวแมนนวลตรงนี้ไม่มีภาษาไทยเช่นเคย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรในตัว กล้องอ่ะมันมีเมนูภาษาไทยอยู่นะครับ ส่วนคู่มือเนี่ยเดี๋ยวศึกษาทำความเข้าใจกันก็ไม่ยากอะไรนะครับ แล้วก็ Canon ยังคงความน่ารักเหมือนเดิมนะครับ แถมแท่นชาร์จแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีสายชาร์จนะครับ ต่อกับแท่นชาร์จตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตรุ่นนี้เป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แอล พี อี สิบเจ็ด ใช่ แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ เป็นแบตรุ่นกลางๆของ Canon นะครับ แล้วก็ตัวสายคล้องคอตรงนี้อ้ออันนี้เซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ ปกติกล้องรุ่นแบบกลางๆนะครับ กล้องรุ่นเล็กๆของ Canon อ่ะเขาก็ไม่ได้สกรีน โลโก้ไม่ได้ปัก รุ่นมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ปักนะครับเป็น Canon EOS R10 มาให้เลย อันนี้ โอเค น่ารักดีนะครับ ก็ในฐานไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เรามาดูถึงตัวกล้องกันดีกว่านะครับ อ่า เปิดออกมานะครับเขาก็จะใส่ซองโฟมแบบนี้มาให้ ปึ๊บ เล็กมาก <laughs> เล็กมากนะครับ เฮ้ยจริงดิผมแบบ นะฮะคือตัวน่ารักตะมุตะมิแต่ถ้าใครรู้จักสเปคของเจ้าตัวนี้ใครเคยอ่านสเปคมาคือสเปคมันไม่เล็กเลยนะแต่ตัวกล้องแบบเท่านี้เลยฮะคุณผู้ชม อ่าแบบอยู่ในมือแบบนี้ เฮ้ยเล็กมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ อาร์ เอฟ ตัวใหม่นะครับเป็น อาร์ เอฟ เอส สิบแปด สี่สิบห้า ตัวนี้เขามีอยู่สองชุดด้วยกันนะก็จะเป็นตัว อาร์ เอฟ สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ อาร์ เอฟ สิบแปด สี่สิบห้า เป็น อาร์ เอฟ ทั้งคู่นะครับ อาร์ เอฟ เอส ทั้งคู่อืม นะครับตัวเมาส์เลนเป็นพลาสติกนะก็ธรรมดาเนาะเลนมันเบาก็คงไม่ต้องไปเมาส์โลหะอะไรให้มันแบบ สิ้นเปลืองหนักมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเลนแบบล็อก อ่า เดี๋ยวด้วยความที่เขาต้องการจะออกแบบให้ตัว เลนเล็กอะเลนมันสั้นเขาก็จะแบบพับเก็บนะครับทีนี้พับเก็บเขาก็จะมีตัวคลิกล็อกตรงนี้อยู่นะครับ อ่าคล้ายๆ เอ็ม ห้าสิบ หรือว่าเลนส์ สิบห้า สี่ห้า ของ อี เอฟ เอ็ม นั่นแหละเพียงแต่ว่าเจ้า อี เอฟ เอ็ม อ่ะมันต้องกดดันสวิตช์แล้วก็บิดล็อกใช่ป่ะแต่ตัวนี้คือแบบบิดได้เลยนะครับเป็นคลิกล็อกแบบนี้อ่าก็เป็นเลนส์ สิบแปด สี่สิบห้า นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นเลนส์ สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับราคานะครับถ้าเป็นเจ้าชุดเล็กนี้นะครับเป็นเลนส์ สิบแปด สี่สิบห้า ตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับกับเลนส์ สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับสำหรับงบประมาณหรือว่ารูปแบบการใช้งานของเราว่าจะเป็นเลนส์ สิบแปด สิบห้า หรือ สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็เป็นเลนส์ที่ตัวเล็กตะมุตะมิแต่คุณภาพการทำลายล้างมันสูงมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพราะว่า Canon เขาใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ ดี แอล โอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับในการแก้ความผิดพลาดต่างๆของตัวเลนส์ตัวนี้ก็ทำให้เลนส์มีคุณภาพสูงมากขึ้นมาดูในส่วนของตัว body นะครับตัวเมาส์ เมาส์เลนส์พลาสติกอย่างที่บอกนะครับก็เลนส์มันเบาอ่ะแล้วก็ไม่ได้ต้องการการรับน้ำหนักของตัวเมาส์อะไรมากเป็นพลาสติกก็ช่วยให้เลนส์มันเบาขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับไม่ต้องไปห่วงเรื่องการกระแทกอะไรต่างๆเพราะว่าเลนส์พวกนี้เราคงไม่ใช้มันรุนแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านในจะต่างกับ อาร์ เจ็ด นะครับ อาร์ เจ็ด เนี่ยมันปิดม่านเซ็นเซอร์ได้นะครับปิดม่านชัตเตอร์ได้ตอนที่เราถอดเลนส์ออกมาจากตัวนี้เปิดโล่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตัวแถบด้านในอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อมีอะไรมากั้นอยู่เพราะว่าบล็อกของตัวเซ็นเซอร์นะครับก็ตัวนี้ไม่มีการสั่นนะครับมันก็เลยต้องแบบทำมาแบบนี้นั่นเองนะครับเราจะรู้สึกว่าเซ็นเซอร์มันเล็กจังเลยถ้าเทียบขนาดเมาส์เพราะว่าตัวเมาส์ อาร์ เอฟ มันกว้างมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีการสั่นนะครับผม เนี่ยประกบเลนเข้าไปแล้วก็เป็นคลิกล็อกแบบนี้ส่วนฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ Auto Focus กับ Manual Focus ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลนส์อยู่ที่ตัว กล้องตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใช้เลนส์ที่มันไม่ได้มีสวิตช์บนตัวอย่างเงี้ย เราก็สามารถสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างปุ่มการจับถือตรงนี้เป็น one hand operate เช่นเดียวกับ Canon EOS R เจ็ด นะครับ ก็คือตรงนี้ถือว่าเป็นยุคใหม่ของ Canon เลยเนาะ เปลี่ยนการจับถือให้มันมาอยู่ในมือเดียวแบบนี้ได้ ฝั่งซ้ายที่มีอยู่ปุ่มเดียวก็จะเป็นปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มการ control ต่างๆ เห็นมันตัวเล็กๆแบบนี้ทุกอย่างยัดมาให้เต็มไปหมดเลยฮะ ก็ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นปุ่มชัตเตอร์ นะครับ แล้วก็ปุ่ม เอ็ม เอฟ เอ็น ตรงนี้เป็นปุ่ม Multi Function Mode นะครับ สามารถกดแล้วก็สวิตช์เลือกโหมดปรับ จุดโฟกัสพื้นที่โฟกัส การวัดแสงค่า ไอ เอส โอ ต่างๆได้ เรากดปุ่มนี้แล้วเราใช้ Dial สองตัวนี้ในการทำงานเลือก โหมดต่างๆได้ คืออันนี้ใช้สัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้คล่องมือคือมันเร็วมากๆเลยนะ จากที่ผมได้ลองกับเจ้า อาร์ เจ็ด มา อันนี้คือแบบ perfect มากๆนะครับ แล้วก็ปุ่มถ่ายวิดีโอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มล็อก คือตัวนี้ราคามันเหมือนกล้อง entry level เลย แต่ปุ่มการทำงานที่ใส่มาให้เนี่ย กึ่งกึ่ง semi pro เลยนะครับ แล้วก็สเปคที่ยัดมาให้นะครับ นี่คือแบบฟังก์ชันแบบ semi-pro เลยนะ มีปุ่มล็อก แล้วก็มีจอยสติ๊กอ่ะ เออ ปกติ entry level ของ Canon อ่ะ คือผมคิดว่าตัวนี้มันคงไม่ใช่ entry level หรอก มันก็คงเป็นแบบกล้อง semi pro นั่นแหละ เพียงแต่ว่าราคาแล้วก็ขนาดของตัวกล้องอ่ะ มันถูกออกแบบมาให้แบบว่า เออเล็กลงแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าปุ่มการทำงานต่างๆเขาจัดมาให้เต็มเหมือนกันนะ อืม แล้วก็เนี่ยมีจอยสติ๊กมาให้ มี เอ เอฟ on มีปุ่มการทำงานทุกอย่างครบนะครับ ในส่วนของโหมดฟังก์ชันข้างบนก็ พร้อมตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับมือใหม่แล้วก็มือโปรทั้งหลายนะครับ ก็เนี่ยมีโหมด P ที วี เอ วี แล้วก็มี ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ ส่วนพวกเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆ ลูกเล่นต่างๆสำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นบนแบบกล้อง เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม หก Mark ทู อะไรพวกนี้นะตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ นี่คือจัดเต็มมากเลยนะ แล้วก็ปุ่มด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม control สี่ทิศทางแบบนี้นะครับ ก็ทุกอย่างจัดมาให้ครบนะครับ ส่วนฝั่งซ้าย จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ มีช่องเสียบไมโครโฟน มีช่องเสียบตัวรีโมทคอนโทรล มีช่องเสียบไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ ส่วนตัวหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ ยังคงมีไฟแฟลชนะครับ แบบกล้องมือใหม่นั่นเองนะครับ มีแฟลชในตัวให้อ่าแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ ถ้าใครสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีตัวปรับแก้สายตาอยู่ด้านล่าง อันนี้คล้ายๆเจ้าตัว EOS เอ็ม ห้าสิบ เลยเนาะ คือหน้าตาการจับถือมันอ่ะ ผมรู้สึกเหมือนแบบ เอ็ม ห้าสิบ มันขยายร่างขึ้นมานิดนึง แต่ว่าขยายสเปคแบบก้าวล้ำมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คือมันเป็นยุคที่ผมต้องพูดว่าแบบมันอยู่ในยุคคือ R10 เนี่ยเอาพูดกันตรงๆนะสเปคที่เราดูอ่ะมันเทียบคล้ายๆแบบรุ่นแบบเอ่อ เก้าสิบ ดี แปดสิบ ดี เจ็ดสิบ ดี อะไรเมื่อก่อนนี้เลยอ่ะคือรหัสเลขตัวเนี้ยมันประมาณนั้นเลยสเปคก็ประมาณนั้นเลยแต่ราคามันดันตกไปเทียบกับแบบเล่นที่เป็นเลขสามหลักแล้วอ่ะก็คือเหมือนราคาเทียบกับแบบ แปดร้อย ดี อะไรอย่างนี้แต่สเปค เก้าสิบ ดี อ่ะนึกออกไหมคือมันถึงยุคนั้นแล้วอย่าง อาร์ เจ็ด อย่างเงี้ยสเปคก็คือแบบ เจ็ด ดี เลยนะราคาก็แบบเหมือนกับตัว เก้าสิบ ดี อ่ะคือสเปคสูงขึ้นแล้วราคาถูกลงตอนนี้ผมคิดว่า Canon ทำกล้องได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาน่าสนใจมากๆนะครับคือได้กล้องที่สเปคสูงแล้วก็ราคาถูกลงแบบมากๆเลยนะครับตัวนี้เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับอย่างที่บอกฟังก์ชันมันจัดเต็มมากๆนะครับถ้าเทียบกับกล้อง Canon EOS R เจ็ด ที่เปิดตัวมาพร้อมกันเนี่ยเจ้าตัวนี้พูดในเรื่องของการถ่ายต่อเนื่องนะ อาร์ เจ็ด ได้ สามสิบ ภาพต่อวินาที ตัวนี้ได้ ยี่สิบสาม ภาพต่อวินาที แล้วก็ถ้าเป็น Mechanic Shutter อันนั้นคือ Electronic Shutter นะ สามสิบ ภาพกับ ยี่สิบสาม ภาพ แต่ตัวนี้ถ้าเป็น Mechanic Shutter มันได้ สิบห้า ภาพต่อวินาทีเท่ากันนะครับ และ สิบห้า ภาพตรงนี้เนี่ยเทียบชั้นกับ Canon วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี อ่ะ คือแบบ Continuous อันนี้หายห่วงได้เลยคือรัวเร็วมากๆนะครับ ก็เร็วเนี่ยไม่ได้แพ้ อาร์ เจ็ด เลยนะ ก็คือยัดทุกอย่างมาให้เต็มเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มการทำงานต่างๆ ก็คล้ายๆกันมี Joystick Control นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ถ้าเทียบกับ อาร์ เจ็ด ก็คือหลักๆเลยนะครับ ไม่มีการสั่นนั่นเองนะครับ หลักๆเลยคือไม่มีการสั่นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ตัว อาร์ เจ็ด มันอยู่ประมาณ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอนะครับ ตัวนี้ โฟร์ เค Over Sampling มาจาก หก เค นะครับ ส่วน อาร์ เจ็ด เนี่ยคล้ายๆกันเป็น โฟร์ เค Over Sampling จาก เจ็ด เค แต่ว่าที่แตกต่างจริงคือเจ้าตัวนี้ไม่มี Canon C-Log นะครับ ส่วนระบบโฟกัสทุกอย่างเร็วเหมือนกันนะครับ ยกชุดโฟกัสมาจาก อาร์ สาม อัลกอริทึมการโฟกัสจาก อาร์ สาม แล้วก็ตัวนี้เป็น Dual Pixel เอ เอฟ ทู นะครับ เรื่องความไวในการโฟกัสเนี่ยหายห่วงได้เลย ก็คุณภาพต่างๆเนี่ยนะครับ บอกตรงๆความเร็วเนี่ยไม่ได้เป็นรอง อาร์ เจ็ด เลยนะครับ ก็คือแบบสูสีเลยแหละในเรื่องของความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องความเร็วในการโฟกัส แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่มีการสั่นนิดนึงนะครับ แล้วก็ปุ่มการ control ต่างๆ แบตเตอรี่อาจจะแบบว่าอึดน้อยกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าในราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ราคาแบบเนี้ย แล้วก็คุณภาพกล้องที่แบบเหมือนกล้องโปรอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นกล้องที่แบบ พกพาไปเที่ยวแล้วก็ได้คุณภาพสูงๆ หรือใครจะไปใช้จริงจังก็ได้นะ มันดูแบบว่าเล็กกระทัดรัดแล้วก็ใช้งานได้จริงจังดีมากๆนะวันนี้ ก็สำหรับ Canon EOS R10 ตัวนี้นะครับ จับแล้วเข้ามือมากๆสำหรับคนแบบมือเล็กๆอย่างผมเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าจับแล้วมันก็โอเคดีกระชับมือดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบมือผู้หญิงเนี่ยน่าจะเหมาะกับมันมากๆนะครับ ส่วนใครที่แบบว่ามือใหญ่อาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงขนาดอย่างเงี้ยรู้สึกล้นมาหน่อยนึงแต่ไม่มายนะ เพราะกล้องมันไม่ได้หนักอะไรมาก แล้วก็จับถือ control ต่างๆ มัน one hand operate ตัวนี้น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เป็นกล้องที่สเปคแรงคุณภาพสูงแต่ตัวเล็กพกพาง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยากลองมากๆ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปชาร์จแบตก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันใน Full Review อีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้เจ้า Canon EOS R10 กับผมก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวไปลองทดสอบให้ดูกันละกันนะครับ ก็สำหรับผมกับ Canon EOS R10 ตัวนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สำหรับวันนี้ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist ลาไปก่อน สวัสดีครับ